ครับอยู่กับทีมโออิชิเอ็มซีเซิร์ชนะครับวันนี้กำลังจะกระโดดหอนะครับเป็นไงครับเป็นไงางครับตื่นเต้นมากค่ะนี่แค่3เมตรนะคะน่ากลัวขนาดไหนเดี๋ยวยังมี9เมตรมากกว่านี้ค่ะใช่เนอะมันสูงมากเลยอ่ะดูหน้าเสี่ยงแก้วไม่น่าตื่นเต้นเลยอ่ะแพรเสี่ยงแบกว่า ไมหไปดึงเธอล่ะปูผมจะนิ่งๆแต่คือเปิดกลัวปูปล่อยมือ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 ปล่อยยากนะพี่ไม่ปล่อยมือแต่ที่แก้มคนอื่นเสยหน้าจิมันไม่จำเป็นต้องใส่กางเกงใส่แก้มเพื่อเสียกลวงใช่ไหมล่ะพ่อ

<laughs> สเสียงเป่ยนเกียว์ไหวไหมเนี่ย tôi lươm ta tôi lươm ta lươm ta hai lung lung